สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจครับก็มากันที่เรื่องแรกครับเป็นข่าวกอสซิปที่มีการเล่นกันออกมานะครับ จากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น The Mirror นะครับแล้วก็สื่ออิตาลีอย่าง Gazzetta dello Sport นะครับ แน่นอนครับว่าสองสื่อนี้ก็มันเป็นในเชิงกอสซิปซะมากกว่านะครับก็แนะนำว่าฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับเรื่องของประเด็นเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง มันมีการเชื่อมโยงไปที่ในเรื่องของกุนซือรายใหม่ของแมนยูนะครับถ้าเกิดโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยไปไม่รอดนะครับ อันโตนิโอคอนเต้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในกุนซือที่น่าจะมารับตำแหน่งต่อจากโอเล่ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ทีเนี้ยการมาของคอนเต้เนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้แล้วนะครับว่าคอนเต้จะทำอะไรกับทีม หลังจากนี้นะครับในยุคของเขานะครับ ซึ่งตามรายงานออกมาเนี่ยนะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องของระบบการเล่นเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็น สาม ห้า สอง ในรูปแบบที่คอนเต้ต้องการอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยว่าคอนเต้เนี่ยได้มีการเลือกนักเตะ เก้านักเตะในทีมชุดนี้เป็นแกนหลักของทีมไว้แล้วนะครับ เก้านักเตะเนี่ยซึ่งมีหกแข้งที่เป็นตัวหลักของโอเลกุนนาร์โซชาประกอบไปด้วยมีคริสเตียโนโรนัลโดรอดไปนะครับ มีปอล ป็อกบานะแล้วก็มีราฟาเอลวารานนะครับมีบรูโน่เฟอร์นันเดสเมสันกรีนวูดแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดนะครับ นอกจากนี้ครับเชื่อกันว่ายังมีอีกสามรายที่คอนเต้เลือกเอาไว้หนึ่งในเก้าแกนหลักเนี่ยประกอบไปด้วยอเล็กเตลิสนะฮะอองโตนี่มาร์ซิยาวนะครับมีเจดอนซานโช ในขณะเดียวกันเนี่ยสามแข้งที่ น่าจะไปไม่รอดหรือว่าไม่ได้อยู่ในหัวสมองของคอนเต้ในยุคของคอนเต้เนี่ยถ้าเกิดคอนเต้มารับงานเนี่ยก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่เป็นแนวรับตัวหลักในยุคของโอเล่นะครับ อารอนวันบิซาก้านะครับแล้วก็ลุคชอเนี่ยน่าจะไปไม่รอดในยุคของคอนเต้นะครับนี่คือการเล่นข่าวกอสซิปกันออกมานะครับในเรื่องของถ้าเกิดคอนเต้มาจะมีการจัดเรื่องของแข้งหลักแข้งสำรองหรือว่าแข้งที่ไม่ตอบโจทย์อย่างไรกันบ้างตามนี้นะครับนะที่เอามาพูดถึงกันนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องย้ำนะครับว่า เป็นข่าวกอสซิปนะครับที่ มันก็ยังการันตีไม่ได้นะครับฟังหูไว้หูกันด้วยครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนแฟนผี คิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็มีรายงานเรื่องของก่อนที่ Manchester United เนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแมนยูมีแผนการซื้อนักเตะรายใดก่อนนะครับไม่ได้แบบมีการเล็งโรนัลโดเป็นอันดับแรกนะจริงๆเนี่ยมีการเปิดเผยจากเด็กบราเด็ดนะฮะเปิดเผยว่าแมนยูมีการเล็งไปที่แฮร์รี่เคนก่อนนะครับ นี่คือแผนการคว้าตัวของแมนยูตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เคนเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักเกี่ยวกับการย้ายทีมครับเราทราบกันดีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะซิตี้ครับที่มีข่าวหนักสุดครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการย้ายไปซิตี้เนี่ยก็เป็นดีลที่ล่มกันไปเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของค่าตัวนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่า Manchester United เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจเคนเช่นเดียวกันด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็มีการถอยกันตามๆซิตี้ไปนั่นแหละนะครับเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่ทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยตั้งราคากันเอาไว้เนี่ยมันสูงมากๆนะครับในระดับหนึ่งร้อยกว่าล้านปอนด์ได้นะครับนะก็เลยทำให้แมนยูเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแทนนะครับแล้วก็ขอยกเลิกการคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปในตอนนั้นนะครับนะก็ปล่อยให้ซิตี้ไป ซื้อเพียงแค่ทีมเดียวในเวลานั้นนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะนี่คือข่าว gossip กันออกมานะครับก่อนหน้านั้นนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับล่าสุดเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ออกมายอมรับครับว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะให้ความพ่ายแพ้ดังกล่าวเนี่ยมันผ่านพ้นไปครับทุกอย่างมันอยู่ในหัวสมองครับอย่างเช่นในเกมพบกับ Liverpool ที่เราแพ้ยับเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายหรือว่าฝันร้ายไปเลยทีเดียวนะครับ การที่จะลืมมันไปซะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็มีการเปิดเผยว่ามีการพูดคุยครั้งใหญ่ ในทีมเพื่อให้สโมสรแมนยูเราเนี่ยกลับมาเข้าสู่เส้นทางหรือว่าผลงานดีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้กันไปนะครับก็การให้สัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมันก็เหมือนกับไปเชื่อมโยงกับประเด็นที่สื่ออังกฤษ ดังๆหลายสื่อมีการเชื่อมโยงว่าหลังจากจบเกม Liverpool เนี่ยนะครับแมนยูมีการประชุมครั้งใหญ่โอเล่ประชุมทีมงานป๋าต้องมาพูดคุยกันมาให้กำลังใจกันเพื่อให้กลับมา เข้าที่เข้าทางอีกครั้งเรื่องของผลงานนะครับนี่คือสิ่งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มาการันตีว่าเรื่องนี้เป็นความจริงด้วยนะครับที่จะต้องมีการประชุมครั้งใหญ่เลยนะครับนะถ้าเกิดไม่มีการรวมตัวกันไม่มีการประชุมกันแน่นอนครับมันก็ยังเละเทะต่อไปนะครับ โอเคให้กำลังใจกันครับเกมต่อไปที่เราพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ก็สู้กันอย่างเต็มที่แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ